โย่สวัสดีทุกคนที่กำลังดูช่องผมด้วยนะครับ จะดูในแค่ครั้งไหนก็แล้วแต่ผมขอกราบขอบคุณด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอีกแล้วครับสำหรับ Grow a Garden นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้บรรลุทำแล้วว่า แมว แมวธรรมดา ก็เหมือนมันแคทด้วยแหละ ผม โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ บ่ได้เลยเนาะบ่ได้เลย โอเค ซึ่งประเด็นที่ผมจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ ก็คือ เออ อะไร <laughs> วันนี้ผมแค่จะมารีวิวสวนของผมนะครับ รีวิวสวนเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆน้อยๆน้อยๆ ก็คือ ก็คุณมีอ้าวนอนตรงไหนไม่นอน เดี๋ยวต้องจัดการแมวละ แล้วอย่างวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ Tall bacon ที่ทุกคนเขาบอกว่าหลอนกัน ที่ฝรั่งเขาวิ่งหนีกระจกตูดกันครับ นี่สวีอะนี่อ่ะนี่สวีสวีจริงๆนะ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ไปเข้าของใครมานะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบทั้งในเซิร์ฟวีแล้วก็เซิร์ฟรวมกันนะ ก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่เชิงเซิร์ฟรวมหรอก มันแค่จะแบบ มันไม่เชิงเซิร์ฟรวมอ่ะทุกคน เออจริงนะมันไม่เชิงจริงไม่เชิงเซิร์ฟรวม แต่แค่มันแบบ ผมจะทำผมจะทำการแบบ ให้เพื่อนเข้ามา อืมประมาณนั้น โอเคพิสูจน์ด้วยตัวคนเดียว ไป แล้วไปที่ร้านนี้ Tall bacon ทุกวันนี้ผมเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้วนะ คนไม่ไม่กลัวผี ที่ไปหลังที่ฝรั่งเขากลัวกระจกตูด แถมยังไม่ได้ทำที่กำบังเลยนะ เฮ้ย ปิดละ Tall bacon ป้าหาที่แอบ ซึ่งผมก็ไม่มีที่แอบหรอกนะ ไม่มีที่แอบอะทำไงได้ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้เอาไว้ รักษาสมดุล
ได้แล้วเหรอ
ไม่ครับทำ กำลังทำคลิปอยู่ครับ อัดคลิปอยู่ครับ
อ๋อน้าขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
มันหอมไหมห้องอะไรเนี่ยหอม
หอมครับ แล้วเราก็ต้องทำการรอ ก็คือไม่มีนะครับ งั้นเราจะไปลองดูด้วยกัน มีคนนะครับ โอเคครับผมได้ทำการทดลองด้วยการมีคนครับ สรุปก็คือไม่มี ผมทำเพื่อนผมแบบ อันนี้ผมจะลองทำด้วยกันเองนะครับ มาดูกัน มีจริงหรือไม่
ปรากฏว่าเลือกตั้งเสร็จแล้ว พี่ถามว่าจะยังไง พี่เป็นคนบอกว่าพี่ นิ่งไปเลย เพราะว่าในเมื่อเราได้แล้ว ถ้าเรามาลื้อเอาตอนนี้แล้วจะจับมันโวยวายขึ้นมาว่าเราแข่งไม่พอกกต เราไม่ได้เป็นนายกเลยนะ ดูไปถึงไม่แดงเลยนะเพราะกกตเขาก็เล่นงานแล้วตอนนี้ให้นิ่งไปเลยปล่อยก่อนปล่อยก่อนใหญ่เป็นภารกิจเราก็เชื่อ ทุกคนก็นิ่งกัน นิ่งกันจนมาวันหนึ่ง พอหลังจากนั้นก็ต้องมานั่งเรียกประชุมว่าใครจะเป็น
ทุกคนเห็นไหมครับ แต่ผมไม่เห็น
ใครใครจะเป็น
นะ สรุปก็คือไม่มีนะเพราะคุณโดนหลอกแล้วเออถ้าเราเขาลองเห็นไหม
คนที่รับการประชุมใคร รับรองใคร จะเป็นคนนั่งเราไปประชุมใครเป็นประธานรองประธาน
ก็ที่บอกว่าอย่าไปเชื่อคลิปหลอกกัน
มานั่งบอกกันว่าใครจะเสนอใครใครรับรองใครเรานั่งคิดกัน
ผมไปละบ๊ายบาย โอเคต่อมาผมจะทำการทดลอง ของเซิร์ฟวีแต่ละคนโอเค เริ่มจากเซิร์ฟผม สรุปก็คือเซอร์วีผมไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเพื่อนกัน สรุปแล้วก็คือ ไม่มีนะ ผมลองให้เพื่อนลองไปแล้ว ไม่มีเลย ตอนนั้นก็บ๊ายบาย